สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่สังวานครับผมยินข่าวว่าฝันดีฝันแม่นครับ มีผีผู้สาวมาบอกเลขครับผีผู้สาวผู้นี้ผมยาวลากดินครับ FC บอกเลขแม่นแห้งครับ ถูกมาแล้วหลายงวดครับ บอกเลขแม่นผีผู้สาวนี่เว้าไทย เป็นคนไทยครับ เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านแม่สังวานนี่ล่ะครับอ๋อครับผม FC มาบอกเลขสามตัวนะครับ FC มาบอกเลขสามตัวครับสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับแม่สังวานอยู่พุ่นครับผีผู้สาวผมยาวลากดินมาบอกครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ คุณแม่สังวาน
สวัสดีครับแม่สังวานครับ
สวัสดีค่ะแม่สังวาลย์สวัสัดีค่
สวัสดีคร บ
จ้า
ะ
คุณแม่สังวาน
เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นแม่นบ่
ครับผมแมน
ค่ะ
แม่ครับ
ครับผม
ฝันแม่นค่ะ
โอ้ย
ครับ
มาหันข่อย
ครับผม
คันฝันยามใดบ่พลาดค่ะ
เขียนไว้ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์หกข่อยบ่ได้ซื้อมื้อหนึงหันมานั่น
บ่
อืมค่ะ
ข่อยว่าอู้จันอยู่บ่ได้ซื้อข่อยบ่ซื้อ
เขียนเลขสองตัวเท่านั้นแต่ว่าบ่ซื้อ
เออ หือ
โอ
ข่อยบ่ค่อยซื้อปาน้ใดแล้วล่ะข่อยก็ได้ว่าบ่อยากซื้อมันข่อยบ่ซื้อหัวมัน
ก็แม่นอยู่ดอก
ค่ะ
ดอกข่อยว่า
ครับผม
คันผู้เป็นสะพานบุญส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยซื้อตัว
ครับ
มันมันจะได้หรอกมันบ่อยาก
คันซื้อมันมันมันจะเผไปทางอื่น
อันนี้มันเลยบ่อยากซื้อบัดนี้
อ๋อ
ขึ้นมานี่พันข้าวเดียวตอนสิแจ้ง
อืม
แต่พันก็คือบ่พันเขาฟังเขาเพิ่นบอกเลยไดบ่เห็นโตคนแต่เสียงนี่เสียงผู้เก่า
อืมค่ะ
อันคืออันผู้เพิ่นบอกผู้เก่าน่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกอัน
ผู้เก่านี่เป็นผู้ใดครับผม
มันบ่เห็นเพิ่นติบ่ฮู้บ่ฮู้ได้เพิ่นมาบอกซื่อๆเห็นแต่เสียง
เห็นแต่เสียงปริศนาออกมา
มีแต่เสียงลอยมา
เออ
อืม ค่ะ
เพิ่นเว้าเพิ่นมาจำฟังให้ดีเด้อสิบอกเพิ่นว่า
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงแม่ยิง
เสียงผู้หญิง
เออยังยังเป็นสาวอยู่ไดนี่
โอ้เสียงผู้
โอ
โอ
อืม้ยังเป็น
้
ผีผู้สาว
สาวอยู่ อื้อ
อืม
จักเพิ่นสิได้ผัวจักผู้สาวเนาะว่าผู้สาวโลดแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ เสียงเพิ่นยังหนุ่ม
แม่นครับ
ๆ เนาะ
อืมยังน้อยๆอยู่
มาเว้าใส่หูเลยบ่ครับคุณ
อืม
เออ
แม่
เพิ่นว่าฟังให้ดีนะเพิ่นร้องเพิ่นพูดไทย
โอ
พูดไทยเล้ยโอ
เออเพิ่นว่าฟังให้ดีนะเพิ่นเพิ่นบอกฟังแบบใดเอ้ยตัวว่าฟังให้ดีนะ
้ อืม ครับผม
ค่ะ
บาดเพิ่นก็บอกเนาะบนล่างเพิ่นว่าเพิ่นก็ฟังไปฟังอีกเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกศูนย์หกเก้าเพิ่นว่าโอ้หกศูนย์เก้าเพิ่นว่าเพิ่นบอก
อืม
หกศูนย์เก้า
บัดนี้กลางสิบหกเพิ่นว่าเพิ่นบอกแค่นี้
กับหนึ่งหก
เออหนึ่งหกเพิ่นก็บอกแค่นี้เพิ่นก็หนีไปเลยบัด
หกศูนย์เก้ากับหนึ่งหก
บัดเจ้าของกลับมางองมาแย่งขึ้นแล้วมาหนึ่งเขาบันเอาแหละมันมาตัวกูบ่ตัวเพิ่นว่ามาตัวกูคักๆมาตัวก็แล้วตัวเพิ่นว่า
ฝันจักมือแล้วแม่นี่
ครับ
โอ๊ยมันขึ้นวาด
เมื่อคืนว่านนี่
อื้อ
แม่นคนเดียวกันบ่ที่มาบอกหกศูนย์กับศูนย์เก้าอ้อ
ผู้เดียวกันล่ะ เออผู้เดียวกันนั่นล่ะ
โอ
เสียงเสียงคนเดียวกันแต่ว่าบ่เห็นอืม
้ โอ้เสียงเดียวกันเป๊ะเลย
เสียงผู้เดียว
อืม
เพิ่นมาบอกจักสิจังไดแล้วข่อยก็ว่าเนาะบ่ฮู้คือกันเพิ่น
ครับ
แต่ว่าแม่สังวานนี่คิดว่าจังไดก็เป็นผีแน่นอน
เขาก็ว่าผีแล้ว ว่า
เพิ่นเคยมากระซิบข้างหูบ่ครับ
เพิ่นเว้า เว้า เว้าแบบว่า เว้าแบบว่าคือจั่งเพิ่นย่างไปย่างมานั่นนะ
โอ้
กดว่า
ก็คือคนยางกายบ้านเฮาจัง
ครับ
เออย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปเออ
ซี่นี่ ก็มาหยุดเว้าเลย
ฟังให้ดีนะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเพิ่นพูดไทย
โอ้ผีคนไทยตัวนี้
เออเพิ่นว่าอิหยังเอ่ยตัวเพิ่นว่า
ผี อั่น เว้าไทย
เพิ่นก็เว้าว่า บอกเพิ่นก็บอก2-3เทื่อเพิ่นได้เพิ่นให้ชัดเจนเลยข้อยว่าอุ๊ยมันตั๋วกูอีกแล้วตัวเพิ่นว่าในใจ
ตัวจังไดงวดก่อนมันก็บอก 0906
บอกอยู่แล้วแต่ว่าข้อยบ่ซื้อติ
มันสิว่าเพิ่นตัวบ่แม่นแน่เนาะเพิ่นบอกถูกอยู่เนาะ
เพิ่นบอกแม่ค่ะ เพิ่นบอกถูกอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
เออ
เขียนไว้อยู่ได
บอกเลขแค่สองตัว 0906
มัน มันมันออกมาไปเบิ่งโอ๊ยห่ามึงเอ้ยจะมันกูเขียนไว้จะมันมันชั่วตัวเพิ่นว่า
โอ้แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ม่วนเพิ่นก็บอกสามตัวทั้งสองตัวตัวตัวบนตัวล่างเพิ่นว่าเพิ่นเว้าทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าเพิ่นเว้ามันสิจั่งใดล่ะเนาะ
อื ม โอ้เป็นโชคดีแล้วครับผมท่านผู้ชม
เพิ่นบอกว่าหกศูนย์เก้าเพิ่นว่าก็หกหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
หกศูนย์เก้ากับหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เพิ่นบอก
หนึ่งหก
เออเออหนึ่งหกล่ะเพิ่นบอกเขาก็ลงหน้าลงหลังเนาะแนวแต่ว่านนี่พุ่น
อืม หกศูนย์เก้าหนึ่งหก
หนึ่งหกหกหนึ่งก็ตัวเดียวกันล่ะค่ะ
แม่นไปแล้วมันต้องกลับมานำ
เออ อืม
ค่ะกลับ
เด้
อืม
ไปแล้วต้องกลับมานำครับผม
ก็เป็น19นำพร้อมก็บ่จักแล้วคันซื้อ
แม่นครับกลับกันนำจักหน่อย
เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันได้เนอเลขเนาะ
ครับ
อืม
คันหันหัวขึ้นเป็นเลขเก้าได้ครับผมเลขหกนี่
แม่น ๆ ๆ ครับ
คันหันหัวลงมันก็เป็นเลขหกพอเที่ยงจะพยายามย้ำให้ฟังอยู่ตลอดว่า ถ้าไผมักจังมักหนึ่งหกของแม่สังวานงวดนี้ก็ให้ซื้อหนึ่งเก้าเพื่อไว้นำแน่
ว่าถ้าเบิ่งมันสิเป็นแบบใดงวด
ค่ะ
บ่รู้
ก็สิแม่นคือเก่านั่นล่ะเพราะเพิ่นเคยมาบอกแม่นอยู่
อืม จักแล้วเนาะ
โอ้แต่งวดเพิ่นบอกศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นก็ย่างจังซี่คือกันเพิ่นก็ย่างกายจังซี่นี่
แต่บ่ได้เอา ตัวนั้นเห็นเป็นโตตัวนั้นเห็นเป็นโต
โอ้เห็นเป็นตัวเลยบ่
เห็นเป็นโตเลย
อื้อ ผมเพิ่นผีเพียงพี
โอ
คนงามคือหยังนี่
้ ผมยาวลากลาก
โอ้คนผู้นี้นี่นั่น
อือ
ดินเลย
คนงาม
แล้วงวดนี้ก็เสียงคนเดียวกันสิคนนั้น
เออเสียงผู้เดียวกันหากบ่เห็นโตโตมื้อวาน
เป็นเป็นคนที่เฮาเคยเห็นบ่คนผู้นี้
อันเห็นอันแต่บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเนาะอันเพิ่นฝันเพิ่นมาบอก
ค่ะ
อันตัวนั้นจักคนอยู่ไสบ่รู้หากแต่ว่าผู้ไทยใด
อื
ผู้ไทยว่า
ม แต่ว่าคนบริเวณบ้านเฮานี่ คนไทยมาอยู่แกมเฮาเป็นคนไทยนี่ก็บ่มีคนไหนที่เสียชีวิตเป็นบ่
กันแล้วล่ะเนาะ บ่รู้
อืม
มันได้เว้านำความฝันมันฝันไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อื
สิบ่ได้
ม
ค่ะ เป็นเป็นแนวทางค่ะ
อืม อืม อืม
เคยมาบอกแม่สังวาน
อืม
เป็นคนงามครับผมผมยาวว่าซั่นแต่ว่าเป็นคนไทย
อืม คนยังน้อยๆยังหุ่นบางหลายคน
เคยเห็นอยู่บ่บ่เคยเห็นได้คนผู้นี้ครับ
สูงๆบางๆแต่ว่าคืนวานบ่เห็นเพิ่นมาบอกเอาแต่โตเลข
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงผู้เก่านี่ล่ะ
อื
นั่นล่ะครับเพิ่นมา
จำได้แต่เสียง
ม
ให้โชคครับ
เพิ่น
เพิ่นมาให้โชคงวดนี้ให้สามตัวจ๊ะๆเลย
เพิ่นมาให้โชค อืม ครับผม
อืม
แม่
ไปมักล่อง
ฟัง
สังวาลย์
ทางว่า
เอาเปิดมือปากกามาจดไว้เด้อครับผมท่านใดชื่นชอบ
ครับ
ถ้าท่านใดแคปหน้าจอเป็นก็แคปไปทะเบิ้งครับผมว่าแต่มันสิลืมมันยังเหลืออยู่อีกอีกหลายมืออยู่เนาะครับผมเนาะ
อืม
หกศูนย์เก้ากับหนึ่งหก
ครับ
พอเที่ยงกับบ่าวแอมก็ย้ำให้ตลอดว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันครับ หันหัวขึ้นเป็นเก้าหันหัวลงเป็นหก
ครับผม
ถ้าไผมักหนึ่งหกก็ให้ซื้อหนึ่งเก้าก็ไว้น้ำแน่บ่หลายก็น้อยเนาะอะให้คุณแม่สังวานยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับผม
ครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2568 ครับ 609 หรือว่า 16 เนาะครับ FC ก็ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่สังวานของเฮาครับ 609 16 ครับ FC มื้อนี้ครับ FC
คุณแม่สังวาน
บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
อาสิก็ได้เนาะ ว่าเป็นให้โชคให้ลาภ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับ เนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูกหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนํกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามี อยากให้สามี กลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือลูบปากสามเทือนะครับท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงเบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดีที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกิน แล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนํกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับ แต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ